สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับ Tangmo อีกเช่นเคยนะคะ แตงโมก็จะพามาดูกับต้นนางกวักแสยกใบด่างชมพูกันนะคะ ก็แตงโมก็ปลูกไว้มีทั้งหน้าบ้านหลังบ้านและชายคาบ้านนะคะ แสยกใบชมพูนี่ก็มีความน่ารักของเขานะคะ เมื่อเข้าฤดูหนาว หรือเมื่อมีอากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ เขาก็จะเป็นใบชมพูชมพูแบบนี้ค่ะ เทคนิคในวันนี้ของเราก็คือการเลี้ยงในไหนั่นเอง หลังจากที่แตงโมทำคลิปปลูกในไหนะคะ ปัจจุบันอยู่ในไหก็ยังเจริญเติบโตได้ดีนะคะ ส่วนนี้เป็นปลูกลงดิน ต้นของเขาก็จะมีกิ่งก้านสาขาที่ใหญ่ขึ้น อวบนะคะ ถ้าลงดินก็อยู่ที่อาหารนะคะ เวลาแตงโมบำรุงนี่ แตงโมก็จะใช้ขี้ไก่นะคะ ในการโรยบริเวณกก เพื่อที่จะให้ปุ๋ยของเขาสม่ำเสมอ กิ่งก้านเขาก็จะอวบนะคะ กรณีเลี้ยงลงดิน ส่วนวิธีนี้ก็คือการเลี้ยงในไหค่ะ ก็อย่างที่ทำคลิปนะคะ ก็คือใช้ขวดพลาสติกนะคะ จิ้มให้เป็นพุ่ม อันนี้อายุก็เกือบปีแล้วนะคะ หน้าตาของเขาก็จะยังสวยงาม กิ่งก้านก็จะมีขนาดเล็ก แต่ว่าสายพันธุ์สีชมพูเขาก็ยังเป็นสีชมพูอยู่ค่ะ เทคนิคการเลี้ยงในไหของแตงโมในวันนี้ก็คือการดูแลเรื่องน้ำนะคะ น้ำแล้วก็วิธีการใส่ปุ๋ยเราก็จะไม่เน้นปุ๋ยมาก เพราะว่าเร่งมากต้นจะตายนะคะ เน้นเรื่องน้ำ น้ำอย่าให้แห้ง และน้ำนั้นต้องเป็นน้ำที่สะอาดนะคะ ก็คือน้ำประปานั่นเอง นี่นะคะ การปลูกในขวดสวมด้วยไหก็คือเวลาการเติมน้ำนอกจากสะดวกเติมง่ายแล้วนะคะ ก็จะทำให้เราดูระดับน้ำได้ด้วยว่าน้ำแห้งหรือเปล่า โดยที่เราไม่ต้องยกก้านขวดนี่นะคะ ก็เติมน้ำลงไปเลยค่ะ ใน1เดือนนะคะ เราก็จะดูน้ำอย่าให้น้ำแห้ง ก็จะทำให้รากของเขาเจริญเติบโตได้ดีมากๆ แล้วก็อายุยืนยาวด้วยนะคะ บางคนบอกเลี้ยงในน้ำอายุสั้น อันนี้ขอเถียงเลยค่ะ ไม่จริงนะคะ เพราะต้นนางกวักนี่เราสามารถเลี้ยงทั้งในน้ำแล้วก็เลี้ยงแบบดินก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ก็ฝากขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่ติดตามรับฟังรับชมคลิปของแตงโมมาโดยตลอดนะคะ ก็ถ้าเสียงไม่ชัดหรืออะไรก็ติชมกันมาได้ ก็จะพยายามปรับปรุงไปในทางที่ดีขึ้น ขอบคุณมากมาย สวัสดีค่ะ